สดุดีบทที่ 90 ข้อ 2 กล่าวว่า ก่อนที่ภูเขาทั้งหลายเกิดขึ้นมา ก่อนที่พระองค์ทรงให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล พระคัมภีร์ข้อนี้สอนเราว่า ไม่เคยมีตอนไหนที่พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้า พระคัมภีร์ข้อนี้สอนเราว่าพระเจ้าไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดจบ ถามว่าพระเจ้าเป็นใคร พระเจ้าก็คือพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มีพระเจ้าองค์เดียว แต่ในพระเจ้าองค์เดียวนี้มีสามพระภาคด้วยกัน ซึ่งแต่ละพระภาคหรือแต่ละบุคคลนั้นเป็นพระเจ้า 100% พระเจ้าองค์นี้ไม่ได้พึ่งพาปัจจัยภายนอก เพื่อให้พระองค์ดำรงอยู่ได้ พระเจ้านะครับดำรงอยู่ด้วยตัวพระองค์เองนะครับ ชีวิตของพระองค์มาจากตัวพระองค์เองนะครับ พระเจ้าองค์นี้ไม่ใช่ผลงานของใครทั้งนั้น พระองค์ต่างหากนะครับสร้างทุกสิ่งขึ้นมา ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์เอง ฉะนั้นถ้าคุณได้ยินคำสอนว่าพระบิดาได้สร้างพระบุตร หรือพระบิดาได้สร้างพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้เราปฏิเสธด้วยพระวจนะที่น่าเชื่อถือของพระเจ้าเลยครับ ฉะนั้นถามว่าใครเป็นผู้สร้างพระเจ้า คำตอบก็คือว่าไม่มีใครสร้างพระเจ้าครับ พระองค์เป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลนะครับ นี่คือพระเจ้าที่พระคัมภีร์ไบเบิลนำเสนอให้เรานะครับ ดังนั้นการตอบสนองที่ถูกต้องต่อความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าตรงนี้ ก็คือการสรรเสริญ สรรเสริญพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์